สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตดวงความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนให้กับเพื่อนๆกันเช่นเคยนะคะ การแบ่งวันที่ของช่องเรานะคะ บอกไว้ตลอดเนอะว่าเป็นการแบ่งวันที่แบบโหราศาสตร์ตะวันตก แต่ว่าเพื่อนๆจะชมแบบไหนก็ได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่นะ จะชมแบบตะวันตกแบบไทยนะคะ แบบลัคนาราศีนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์แบบไหนก็ได้หมดเลย ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ดูจากพลังงานในคลิปเป็นหลักนะคะ ว่ามันใกล้เคียงกับเรื่องราวของเพื่อนๆหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าใกล้เคียงนะคะ จะชมแบบไหนก็ได้หมดเลยนะ เพราะว่าพลังงานในคลิปนะคะ มันก็เป็นพลังงานดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครนะคะ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้ใครทั้งนั้นนะ ฉะนั้นนะคะก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็พอเนาะ พลังงานมันก็อาจจะสลับฝั่งกันเป็น vice versa ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆผู้ติดตามนะคะ ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ช่วยสนับสนุนช่องนี้ด้วยการช่วยรับชมโฆษณาในคลิปให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ชื่นชอบช่องไหนก็แล้วแต่เนาะ เพื่อนๆก็สามารถสนับสนุนช่องนั้นนะคะ ได้ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ก็คือการช่วยรับชมโฆษณาในคลิปนะคะ ให้กันแค่นั้นเองเนาะ ช่องที่เพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ก็จะได้อยู่กับเพื่อนๆไปนานๆนะ โอเคค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานนะคะ ในฝั่งของเพื่อนๆชาวตุลของเราหน่อยจ้า ว่าในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวในฝั่งของตัวคุณนะคะ ไปพบไปเจอกับเรื่องราวอะไรมาบ้าง ในช่วงที่ผ่านมามันเป็นยังไงกันบ้างเนาะ มาอัปเดตกันหน่อยนะ เด็กถ้วยนะคะ ขึ้นมาตามมาด้วยแห่งแมน อัศวินไม้เท้านะคะ มีใครมาจีบหรืออยากจะไปจีบใครหรือเปล่า The Chariot นะคะ ขึ้นมาอาจจะมีชาวราศีกรกฎนะคะ มาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญ โอ้ ดูเหมือนว่ามันมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์น่ะ เออ ไม่รู้ว่าใครไปจีบใครนะ อาจจะมีใครมาจีบคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณนะคะ ที่อาจจะไปจีบใครก็ได้อะ แล้วก็อาจจะมีอารมณ์ว่าแบบมีเด็กมาจีบ มีเด็กมาชอบก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าคนที่เขามาชอบคุณ คุณไปชอบเขานะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่นิสัยเด็กก็ได้ด้วยนะ แล้วก็ในเพื่อนๆบางท่านนะคะ มันเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ เหมือนว่าในบางท่านนะคะ ก่อนหน้านี้คุณนะคะ กับเขาคนนั้นนะ ที่คุณเคยคบเคยคุยเคยสานความสัมพันธ์กันมาก่อนหน้านี้เนาะ มันอาจจะมีการเหมือนกับว่านิ่งเงียบกันไปอะ เออ มีการแบบว่าไม่ค่อยได้คุยกันอะ ติดต่อกันน้อย น้อยมาก ไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่เลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ทำไปทำมานะคะ ก็อาจจะมีการแบบว่าได้มีการขยับเขยื้อนเนาะ จากที่เคยนิ่งเงียบกันไปนะคะ อาจจะมีการส่งข้อความหากันเนาะ อาจจะมีการแบบว่าเดินทางมาพบมาเจอกันด้วยก็ได้นะคะ ในบางท่านก็อาจจะเป็นรักทางไกลด้วยนะ อาจจะอยู่ไกลกันนะคะ ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะ หรือว่าไกลกันแบบต่างประเทศก็ได้ด้วยนะ คนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ แล้วก็คุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีความแตกต่างกันเยอะด้วยนะ ต่างกันราวขาวกับดำเนาะ อาจจะต่างกันนะคะ ในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอายุสังคมการงานการเงินการศึกษา เข้ามาเกี่ยวข้องอะ่ะ เออ ทำให้ก่อนหน้าเนี่ยมันเลยไม่รู้ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อยังไงดีเนาะ ก็เลยอาจจะนิ่งๆเงียบๆกันไปนะคะ แต่ดูเหมือนว่าเนี่ยมันมี ในเรื่องของการแบบได้มาให้โอกาสกันน่ะ อีกครั้งหนึ่งอ่ะ อืม อาจจะมีการได้เดินทางมาพบมาเจอกัน แล้วก็อาจจะมีแบบว่า มีของฝากมาติดไม้ติดมือนะคะ มามอบให้กับตัวคุณด้วยก็ได้นะ ประมาณนั้น หรือถ้าเป็นฝั่งของตัวคุณนะคะ ที่อยากจะไปจีบใครเนาะ เหมือนว่าบางทีนะคะ คุณก็แบบ อยากจะเข้าหาคนคนนั้นนะ อยากจะรุกเข้าหาเขาเนาะ อาจจะแบบทักหาเขา พยายามทักหาเขา แล้วก็อาจจะแบบเหมือน เอ่อ เขาชอบอะไร คุณก็จะแบบพยายามอะ ซื้อหามาให้เขา อาจจะเป็นของกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ของขวัญของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ อะไรประมาณนั้นนะ เหมือนพยายามแบบอยากจะเอาใจอะ รู้ว่าเขาชอบอะไร ชอบกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย ชอบกินอะไร ชานมไข่มุก อะไรอย่างงี้ ชอบกินขนมอะไรอย่างงี้ ก็อาจจะแบบมีขนมติดไม้ติดมือเนาะ ไปฝากเขา หรือว่าเขาอาจจะมีขนมมาฝากคุณก็ได้นะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูกันต่อซิ ขอดูพลังงานนะคะ ในฝั่งของเขาคนนั้นกันบ้างดีกว่านะ ขยายเพิ่มเติมหน่อย ว่าในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ ที่คุณ <coughs> ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเขาเนี่ย ในฝั่งของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน เด็กดาบนะคะ โอ้ ตามมาด้วยเดวิลนะคะ พลังงาน ดูแบบว่าคุกรุ่นมาเลยนะ อาจจะมีชาวราศีมังกรมาเกี่ยวข้องนะคะ แปดถ้วย สี่เหรียญ และเก้าเหรียญ โอ้ ดูเหมือนว่าพลังงานในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้มันมีการหันหลัง หันหลังเดินจากกันไปอะหันหลังออกไปจากความสัมพันธ์เนี้ย ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นฝั่งของเขาคนนั้นก็ได้นะคะ ที่เหมือนกับว่ามีความน้อยใจอะไรเกิดขึ้นน่ะในความสัมพันธ์ เหมือนกับว่าอยากจะให้คุณน่ะ สนใจเขาบ้าง เออ เห็นค่าเห็นความสำคัญของเขาบ้าง แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ บางทีก็อาจจะเหมือนกับว่า เหมือนไม่ค่อยได้แคร์กัน ไม่ค่อยได้สนใจกัน ไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่เนาะ เขาคนนั้นนะคะ ก็เลยอาจจะมีการแบบว่าหันหลังเดินจากกันไปด้วยความน้อยใจ แล้วก็ดูเหมือนว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในบางท่านนะ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ มีการแบบว่ากักสถานะกันไว้อะ จะชัดเจนไหมก็ไม่ชัดเจน จะจริงจังไหมก็ไม่จริงจังกันสักทีเนาะ ตัวคนคนนี้นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งคุณเนาะ ที่ ที่ไปกักสถานะเขาไว้อะ เขาก็คิดว่าเออไม่เอาดีกว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีอนาคตความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนน่ะ เขาก็ขอแบบว่าตัดใจนะคะ แล้วก็หันหลังเดินจากไปดีกว่านะ ประมาณนั้น แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างพราวเลยนะ ค่อนข้างพราว มีเสน่ห์แพรวๆอีกต่างหากด้วย แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวเขานะคะ เหมือนกลับไปรักตัวเองอะ กลับไปอยู่กับตัวเองนะคะ กลับไป ดูแลรูปร่างหน้าตาของตัวเองนะคะ ดูดีขึ้นนะ ดูสวยดูหล่อขึ้น ดูมีเสน่ห์ ดูมีออร่ามากขึ้นน่ะ ทำให้แบบว่า เหมือนกับว่าเขาอาจจะดูดีขึ้นจนแบบผิดหูผิดตาเลยก็ได้นะ ก็เลยทำให้ตัวคุณนะคะ <laughs> เลยรู้สึกว่า <laughs> มันจะอยู่เฉยๆไม่ได้อีกต่อไปแล้วแหละ เออ เหมือน กลัวว่า ถ้าเขาแบบว่าดูดีมีเสน่ห์มากเกินไปอะ เดี๋ยวจะมีใครนะคะ มาแย่งเขาไปจากคุณนะ ประมาณนั้น อ่านไปตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ถ้ามันสลับกันนะคะ ก็ไปไล่เรียงกันเอานะว่าเป็นฝั่งของใครนะคะ แต่ดูเหมือนว่าจากสถานการณ์ที่ขึ้นมาเนี่ย เหมือนคนคนนั้นน่ะ เขาถอดใจจากคุณไปอ่ะ ด้วยความน้อยใจอ่ะ ที่คุณไม่ค่อยแคร์เขาอ่ะ แล้วตอนนี้เขาก็ดูดีขึ้น ตัวคุณก็เลยรู้สึกว่าเสียดาย อยากจะกลับไปนะคะ อยากจะกลับไปคุย ไปขอโอกาสอะไรจากเขาอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นเนาะ เหมือนว่าพลังงานในฝั่งของคนคนนั้นนะคะ บางทีเขาก็ เขาก็อยากจะตัดใจจากคุณเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ได้ตัดใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก มันมีการแบบหันหลังเดินจากไปก็จริงนะคะ แต่ว่า ยังมีการแบบมาแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของคุณอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเนี่ยยังตัดใจไม่ได้หรอก มันยังมีความโหยหา มันยังมีความคิดถึง มันยังมีแรงดึงดูดนะคะ มี passion ความโหยหาในกันและกันอะไรบางอย่างอะระหว่างคุณทั้งสองคนนะคะ เพราะว่าบางท่านนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีเคมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักความใคร่นะคะ เรื่องเซ็กเรื่อง สิบแปด บวก เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ด้วยนะ ที่ทำให้ตัวเขาเองนะคะ ก็ยังไม่สามารถตัดใจตัดขาดจากคุณได้เนาะ อ่ะเรามาดูพลังงานเอาคำดีกว่า แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้ จะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ ระหว่างคุณกับเขา อ่ะเขาจะยอมคุยกับคุณไหมอ่ะจะได้ปรับความเข้าใจกันไหม โอ้สามถ้วยนะคะ ขึ้นมาตามมาด้วยควีนดาบ ควีนดาบ อืมหกถ้วย Six of Cups แปดถ้วย อ่ะ โอ้และ The Lover นะคะ ดูเหมือนว่ามันก็จะมีการหวนกลับมาแหละ เรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ คนที่เคยคุ้นเคยกัน ได้มีการกลับมารำลึกความหลังกันอีกครั้งหนึ่งนะ ดูเหมือนว่ามันก็มีเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะ ยังอยากจะได้ความสัมพันธ์นี้อยู่เนาะ อยากจะแบบว่าสานความสัมพันธ์นี้ต่ออะ มันก็มีเกณฑ์ขึ้นมาอยู่นะคะว่า มันจะได้มีการ return กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง แต่ทีเนี้ยว่าก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่า ท่านไหนนะคะที่เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ถ้ามันไม่ได้มีกันแค่สองคนนะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่า เขาคนนั้นนะคะ น่าจะมีการเหมือนกับแบบ ดูจับตาดู สังเกตดูพฤติกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างอะ ในการที่ ถ้าคุณจะมาตามเขากลับไปในความสัมพันธ์ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่ มีใครอยู่แล้วอะมีคนคบคนคุยคนอื่นอยู่ด้วยอะ มันก็อาจจะมีเกณฑ์ว่า อาจจะได้หันหลังจากกันไปอีกหนึ่งรอบนะ เออ ก็ต้องดูดีๆนะ ว่า คุณเองก็ต้องโสดนะ และเขาเองก็ต้องโสดนะคะ ต้องแบบว่าต่างคนต่างก็ยังไม่มีใครนะ มันถึงจะแบบได้ return กลับมาหากันน่ะ เพราะว่าความรักที่คุณสองคนมีให้แก่กัน แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหน ที่ มีคนอื่นอยู่ อันเนี้ยกลับมามันจะเป็นพลังงานที่เป็นแบบ third party นะ เป็นแบบเราสองสามคนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ เพราะว่าดูเหมือนว่าเนี่ยมันมีในเรื่องของรักทางเลือกอะ มันมีของการแบบเข้าไปเป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะ ในความสัมพันธ์เกิดขึ้นด้วยนะ แล้วก็มีการหันหลังเดินจากกันไปอีกหนึ่งรอบนะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะที่มั่นใจ ว่าคุณก็โสดเขาก็โสดต่างคนต่างก็ไม่ได้มีใครนะคะ ก็เดินหน้าไปได้เลยนะ เนี่ยอัศวินไม้เท้านะคะหนึ่งเหรียญ Chariot นะคะ สามารถที่จะแบบ รุกคืบได้เลยนะ สามารถที่จะแบบว่า กลับมารื้อฟื้นความหลังนะคะ ครั้งเก่าก่อนกันได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าบางท่านน่ะ เคย เคยคบเคยคุยกันมาก่อนแหละ แต่ว่าอาจจะแบบ เลิกกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว กลายเป็นคนรักเก่า คนคุยเก่ากันไปแล้วก็ได้ด้วย ในบางท่านนะคะ ก็อาจจะเคยเป็นคนที่รู้จักกันมา เมื่อนานมาแล้วก็ได้นะคะ ในบางท่านก็อาจจะเป็นความรัก รักต่างวัยอะ เหมือนว่าในการกลับมาหากันครั้งนี้ ถ้าฝ่ายใดที่ไม่ชัดเจนนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็พร้อมที่จะตัดจบความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็ หันหลังนะคะ เดินจากไปนะ ตัดใจไปนะคะ ทั้งๆที่ยังรักยังเจ็บด้วยนะ ประมาณนั้น คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ อาจจะมี มีชาว ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร แล้วก็อาจจะมี ธาตุลมก็ได้ด้วยนะคะ มิถุนตุลกุมเนาะ ประมาณนั้น พลังงานหน้าไพ่นี้มันก็อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้นะคะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ก็พอเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะคะ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้ใครนะ พลังงานนะคะ ถ้ามันสลับฝั่งกันก็ไปไล่เรียงกันดูเนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะปรึกษาแบบส่วนตัว ก็รบกวนแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็อยู่ที่ด้านล่าง ใต้ description นี้นะ แต่ว่ามันก็จะเป็นการ จองคิวนะคะ แจ้งโอนแล้วก็จองคิวนะคะ ไว้ล่วงหน้านะคะ ทางเราจะแจ้งตารางคิวว่างให้เพื่อนๆเลือกนะคะ เพื่อนๆก็แจ้งกลับมาเนาะ เราจะเลือกคิวไหนนะคะ ก็ค่อยแจ้งโอนเพื่อจองคิวนั้นไว้นะคะ จะไม่ได้มีคิวด่วน ไม่ได้มีคิวดึกนะคะ เป็นการทำงานที่ มีตารางเวลาในการทำงานนะคะ อาจจะไม่ได้เหมาะกับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ก็แจ้งไว้ให้เข้าใจตรงกันตามนี้เนาะ แล้วก็ จะได้ไม่ต้องมาดราม่านะคะ no drama ทุกกรณีนะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อนะคะ เราไปดู ความรู้สึกนะคะ ส่วนลึกในใจของเขาคนนั้นกันบ้างเนาะ สิ่งที่เขาอยากจะบอก เขามีอะไรที่อยากจะพูด อยากจะบอก อยากจะสื่อสารกับตัวคุณ The World นะคะ ขึ้นมาเด็กเหรียญ อัศวินดาบ เหมือนว่ามีใครที่แบบว่าใจร้อนหรือเปล่าในความสัมพันธ์นี้ หกดาบนะคะ แล้วก็ คิงถ้วย อืม สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ เหมือนเขาอยากบอกว่าในความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ามัน move on กันเป็นวงกลมนะ คุณกับเขาอะ เหมือนว่าพอแบบห่างกันไปอะมันก็แบบหมุนวนกลับมาหากันอีกอะ เหมือนว่า มันพยายามจะ move on ไปเนาะ พยายามจะไป แต่สุดท้าย ก็วนกลับเข้ามาในลูปเดิมอะ มาวนๆกันอยู่ในชีวิตนะคะ เหมือนเดิมเลย เหมือนว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางทีอะมันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่แบบว่าชอบใช้อารมณ์ ชอบแบบว่าเหมือนกับเอาแต่ใจตัวเอง มีความดื้อ มีความใจร้อนนะ หุนหันพลันแล่นนะคะ เกิดขึ้นนะ บางทีก็แบบอาจจะแบบพูดอะไรกันไม่ค่อยดีอะ พูดอะไรตรงๆแรงๆนะคะ ไม่ค่อยรักษาน้ำใจกันสักเท่าไหร่ด้วยนะ มันก็เลยทำให้มีการแบบว่า เหมือนกับ กระทบกระทั่งอะไรกันเนาะ อาจจะมีฝั่งนึงเนี่ยแหละที่เป็นฝ่ายที่แบบชอบพูดอะไรตรงๆแรงๆไม่รักษาน้ำใจอะ ส่วนอีกฝ่ายนึงก็รู้สึกเหมือนกับประมาณว่าไม่ได้อยากจะไปต่อล้อต่อเถียงอะไรด้วยหรอก ก็ได้แต่ฟังแล้วก็เก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้อะจนมันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะ จนสุดท้ายนะคะก็ทนไม่ไหวเนาะ ก็เลยอยากจะแบบขอจากไปก็แล้วกัน มันเป็นการจากไปแบบเงียบๆด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนคนนั้นนะคะ ที่เป็นฝ่ายหันหลังจากคุณไปเนาะ เขาก็บอกว่าเขาเหมือนกับว่า ไม่ไหวแล้วอะ อืม ขอจากไปแบบเงียบๆเนี้ยแหละ เออ ในบางท่านนะคะ ก็อาจจะแบบ จากกันไปแบบไม่ได้มีคำร่ำลาอะไรกันด้วยซ้ำนะ แต่เหมือนว่าต่อให้ตัวเขานะคะ จะเจ็บเนาะ จะเสียใจ เหมือนว่าตัวเขา ก็ยังมีการแบบว่าเหมือนอยากจะให้โอกาสกันอยู่นะ อืม เหมือนว่าถ้ามันมีการวนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะยังมีการให้โอกาสนะคะ กันอยู่ก็ได้ แล้วเหมือนกับว่าบางทีนะคะ ตัวเขาเหมือนตัวเขารู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่แบบ ดูแบบว่ามีความเจ้าชู้กรุ้มกริ่มอะ บางทีตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ดู friendly เนาะ เป็นคนที่แบบ คุยได้หมดอะ คุยกับใครก็ได้อะ เป็นคนที่แบบคุยสนุกอะไรประมาณนี้ ตัวเขาก็เลยอาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เนาะ ที่คุณแบบว่า ดูแบบ คุยเขาเรียกว่าอะไร คือแบบว่าคุยได้กับทุกคนมากเกินไปอ่ะเออจนบางทีมันก็อาจจะแบบว่า เหมือนกับไอ้ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยแหละที่เขาแบบไม่ค่อยชอบอ่ะ <laughs> แบบคุณมีเสน่ห์มากเกินไปแล้วคุณบางทีก็อาจจะแบบดูเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มมากเกินไปก็ได้ด้วยนะ เหมือนว่าในบางท่านนะคะคุณกับเขาอาจจะเป็นความรักบนโลกออนไลน์ก็ได้ด้วยนะ บางท่านอาจจะได้พบได้เจอกันจากโลกออนไลน์เนาะโซเชียลแอปพลิเคชันบางท่านก็เป็นรักทางไกลเนาะบางท่านก็แบบว่า เอ่อไปดีลอยู่กับชาวต่างชาตินะคะประมาณนั้น ดูเหมือนว่าตัวเขานะคะอยากคุยอยากเคลียร์เหมือนกันเนาะ เหมือนอยากจะเคลียร์ ให้แบบ ให้จบกันไปว่าจะเอายังไงเออจะยังอยากคบกันอยู่ไหมถ้ายังอยากคบกันอยู่นะก็มาเคลียร์กันสิเออ จะตัดสินใจไหมจะเลือกเขาไหม ประมาณนั้น อ่ะมาดูในฝั่งของตัวคุณกันบ้างเนาะสิ่งที่ตัวคุณนะคะอยากจะบอกเขากลับไป ความรู้สึกส่วนลึกในใจของคุณที่มีต่อเขาคนนั้น คุณอยากจะบอกอะไรเขากลับไป The Star นะคะขึ้นมาอาจจะมีชาวราศีกุมมาเกี่ยวข้องเนาะ อืมสองถ้วย คุณบอกว่าคุณรักเขานะเนี่ย The Hermit นะคะอาจจะมีชาวราศีกันมาเกี่ยวข้องนะ Judgment และ The Fool สิ่งที่ตัวคุณนะคะอยากจะบอกเขากลับไปเนาะเหมือนคุณอยากบอกเขาอะ ว่า ในใจคุณน่ะ ก็มีแต่เขาคนเดียวนะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเคยจบกันไปแล้วอะ คุณก็อยากจะ รื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ให้มันกลับขึ้นมา กลับมามาเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งมาสบตากันอีกครั้งหนึ่งอะ เหมือนกับว่าตัวคุณนะคะอยากบอกว่าจริงๆแล้วตัวคุณไม่เคยมองใครเลยนะ คนที่อยู่ในใจคุณก็มีแต่เขาเนี่ยแหละเพียงคนเดียวแต่ว่าบางทีนะคะตัวเขาเนี่ย อาจจะแบบด้วยความเป็นเดอะฟูลเนาะเป็นคนที่แบบง่ายๆสบายๆเข้ากับคนง่ายอะ่ะคุยได้หมดน่ะจะคุยกับใครก็คุยได้หมดนะคะทุกชนชั้นเลยอะ่ะ เออเป็นคนไม่ค่อยแบบว่าถือตัวอะไรสักเท่าไหร่อ่ะคือแบบ ใครมาคุยด้วยก็แบบเออก็คุยเนาะก็แบบสนุกสนานเฮฮานะคะไปตามประสาคุณเนาะแต่บางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวคุณเป็นก็ได้ แล้วก็ในบางท่านนะคะ ตัวคุณนะ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ เป็น เอ่อ คนเด่นคนดังนะ เป็นคนที่แบบมีคนรู้จักเยอะ อาจจะเป็นดาราศิลปินนักร้อง ยูทูบเบอร์ อะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะ ก็เลยอาจจะแบบว่าต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนนะ เป็นแบบบุคคลสาธารณะนะคะ แต่จริงๆแล้วใจคุณน่ะ มีแต่เขาเนี่ยแหละ แล้วตัวคุณเองนะคะ ก็อยากจะให้เรากลับมาคืนดีกันนะ กลับมาเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหม เรายังรักกันอยู่ไม่ใช่หรอ เรารักกันไม่ใช่หรอ ทำไมถึงต้องแบบว่านิ่งเงียบกันไปด้วยล่ะ ทำไมต้องโกรธกันด้วยล่ะ ไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมาน่ะ เหมือนว่าคุณกับเขาก็นิ่งเงียบกันมานานเหมือนกันนะคะ บางท่านก็แบบนิ่งเงียบกันมาแบบว่าหลายเดือนแล้วอะ บางท่านแบบว่าครึ่งค่อนปีแล้วอะ ที่แบบหมางเมินกันไปเนาะ แต่ตัวคุณเองนะคะก็ เนี่ยแหละ เหมือนก็จะพยายามนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้กลับมานะ กลับมาสานต่อกันมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะเคยจบกันไปแล้วก็ตามนะคะ คุณก็ยังคงรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นโซลเมทของคุณเนาะ คุณรู้สึกกับเขาแบบนั้นนะคะ แล้วตัวคุณเองก็ยังมีความหวังด้วยนะ ว่าสักวันหนึ่งคุณกับเขานะคะ จะได้กลับมาเข้าอกเข้าใจกัน กลับมารักกันเหมือนเดิม ประมาณนั้น ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะแบบว่าอยู่นิ่งๆเงียบๆนะ ไปใช้ชีวิตนะคะ อยู่คนเดียวเนาะ ไปทบทวนเรื่องราวนะคะ ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนาะ ในบางท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นคนที่ชอบเรียน ชอบศึกษาหาความรู้เนาะ อาจจะเป็นแบบนักคิด นักเขียน นักวิเคราะห์นะคะ เป็นนักปรัชญาก็ได้ด้วยนะ ในบางท่านก็อาจจะไปศึกษานะคะ ใน เอ่อ ด้านที่มันเกี่ยวข้องกับพวกจิตวิทยา ในด้านที่มันเกี่ยวกับพวก เอ่อ เรื่องของจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะ ค่อนข้างแบบว่าไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองเนาะ บางท่านก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ไปใช้สมาธิอะ อยู่เงียบๆคนเดียวอะ อืม เก็บตัวเงียบเนาะ ในบางท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงด้วยก็ได้นะ อ่ะ ตัวคุณนะคะ ก็อยากจะให้เขาได้กลับมารื้อฟื้นกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่ะ เรามาดูไพ่ Romance Angel สิ ไพ่เขาบอกว่า Romantic Feeling ความรักอารมณ์ที่โรแมนติกมันน่าจะห่างหายกันไปนานแล้วนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย Stay optimistic about your love life แล้วก็ getting to know each other นะคะ ไพ่เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่ายังอยากได้ความสัมพันธ์นี้กันอยู่เนาะ มันจะต้องมีการแบบว่ามาเรียนรู้นะคะ ทำความเข้าใจในความแตกต่างของกันและกันนะคะ บางทีคุณกับเขามันอาจจะมีอะไรที่มันแบบแตกต่างกัน แต่ความแตกต่างนั้นมันสามารถจะเรียนรู้กันได้นะ เออ ก็ขอให้ตัวคุณทั้งคู่นะคะ จงแบบว่า positive thinking เนาะ คิดแต่ในสิ่งที่ดีนะคะ คิดแต่ในเรื่องที่มันเป็นพลังงานบวกๆเนาะ จงมีความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในพลังแห่งความรักด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทั้งสองคนนะคะ มีพลังที่มีความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความรักอย่างแรงกล้านะคะ ความสัมพันธ์นี้มันก็น่าจะได้มีการกลับมาปรับความเข้าใจกันเนาะ เพราะว่าคุณสองคนเนี่ยยังมี passion ต่อกันน่ะ ห่างกันไปก็คิดถึงใช่ไหมล่ะ ลองถามตัวเองดูดีๆสิว่าห่างกันไปอ่ะ คิดถึงไหมล่ะ อืม มันคิดถึงกัน มันโหยหากันน่ะ แต่พออยู่ใกล้กันนะคะ มันกลับกลายเป็นว่าทำไมมันถึงดูแบบหมางเมินกัน ดูเหมือนไม่ค่อยเติมเต็มความรักให้กันสักเท่าไหร่ อันเนี้ยมันก็อาจจะต้องแบบว่ากลับมาทบทวนกันดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเนี่ย romantic feeling เนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาน่ะ มัน มันไม่ได้มีการเติมความหวานอะไรให้กันก็ได้นะ มันเลยทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ามัน มันเฉยชา เย็นชา ชินชาเนอะ ความรักมันก็เลยเหมือนกับว่าจืดจางกันไปอ่ะ มันก็เลยมีความน้อยใจกันเกิดขึ้นนะคะ ก็คงจะต้องกลับมานะคะ เติมน้ำตาลกันใหม่เนาะ มาเติมความหวานนะคะ ให้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ไพ่ Magical Time นะคะ ไพ่เขาบอกว่า kindness เนาะ อ่ะ ไพ่เขาจะบอกว่าตัวคุณนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนที่ดูแบบว่าอบอุ่นอ่อนโยน ดูแบบว่าใจดีมีเมตตาน่ะ แต่ว่าความใจดีมีเมตตานั้นนะคะ บางทีก็แบบ ทำไมตัวคุณถึงแบบใจดีกับคนอื่นได้อะ อืม คนรอบข้าง คนในสังคม ทำไมคุณถึงใจดีกับเขาได้ แล้วทำไมกับคนที่คุณรักอะ ทำไมคุณถึงไม่ใจดีกับเขาบ้างล่ะ อาจจะต้องแบบเก็บไปคิด ฝากไว้ให้คิดนะคะ นิดนึงเนาะ ใจดีกับคนอื่นได้ แต่ทำไมกับคนที่คุณรัก คุณถึงใจร้ายกับเขา เออ ประมาณนั้น มันก็ต้องแบบว่าใจดีกับคนรักของเราด้วยนะคะ จะได้แบบว่าเติมเต็มความรู้สึกให้กันเนาะ มันไม่ใช่ว่าแบบรักกันอยู่ด้วยกันแล้วจะทำอะไรก็ได้นะคะ จะแบบว่า เออ จะทำเป็นเหมือนแบบว่าไม่ค่อยสนใจกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นะ มันต้องแบบว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราอะ อืม กับคนอื่นนะเรายังแบบดีกับคนอื่นได้เลยเนาะ กับคนที่เรารักที่เราแคร์เขาขนาดเนี้ย เราก็ต้องแบบว่าปฏิบัติเหมือนกันนะคะ ต้องเป็นห่วงเป็นใยเขาบ้างเนาะ ดูแลเขาบ้างนะคะ ถามไถ่เขาบ้างเหนื่อยไหมกินอะไรมาหรือยัง อยากไปเที่ยวไหนไหม เออ เธอชอบอันนั้นนี่ เธอชอบอันนี้นี่ก็ซื้อมาฝากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะได้แบบว่ามีการแบบว่าหมั่นเติมความรักให้กันอยู่ตลอดนะคะ ความรักมันจะได้ไม่จืดจางไปตามกาลเวลาเนาะ โอเคค่ะ พลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์กัวซานะคะ ก็สามารถไปดูภาพสินค้าได้ที่เพจ Facebook กัวซาหน้าใสยกกระชับเก็บกรอบหน้านะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะปรึกษาแบบส่วนตัว ก็ตามที่แจ้งไว้นะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาสอบถามรายละเอียด แล้วก็สอบถามตารางคิวว่างกันได้นะคะ โอเคค่ะ พลังงานในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ไปหมั่นเติมน้ำตาลให้กันเนาะความรักนี้นะคะ มันจะได้ยืดยาวแล้วก็ยาวนานนะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนเนาะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ